อิหยังนี่ อู้ เดี๋ยว พี่น้องมาลุ้นด้วยกันครับ ว่าสิอยู่บ่ อยู่ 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 บ่าวหยอง ดึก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 
เดี๋ยว เดี๋ยว
ปลาดุก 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 ครับผมครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นี่ครับ มาใส่เบ็ดครับ กับบ่าวหยองครับนี่
ครับผม
โอ้ ทูน บ่าวหยองย่างนำหน้าครับ ก็มีเบ็ดบ่หลายครับ เฮ็ดมื้อคืนนี่กับบ่าวหยองครับ ประมาณ 20 กว่าคัน 30 นี่แหละ
ใส่เลย ใส่เลย
ฮะ เฮ็ดหยังนะ
แหวก แหวกหน่อย
ใส่นี่เลยนะ
ใส่ไล่ไปเลย
ใส่นี่ ไล่ไปนี่เลยบ่
แม่น ผู้กลางก็แม่น ใส่กลาง
เนาะ นี่ อันนี้แหละ นี่ใส่ไปนี่
ไป
เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา มื้อนี้ก็ได้เหยื่อ นี่ครับ เหยื่อไส้เดือน อาหารอันโอชะของปลาครับพี่น้อง
ปิดแมสก่อน
เอาปิดแมส ปิดแมส
เดี๋ยว ครับ ตกใจ
ต้องปิดแมสครับพี่น้อง อยู่ทุ่งนาครับพี่น้อง มื้อนี้มาใส่เบ็ดกันครับ มาลุ้นเบิ่งว่าสิหมานบ่
ปลาตัวละ
เอา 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 เอา
สักหนึ่งหลัง
เอาก่อนบ่าวหยอง
เอา ถือ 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 เออ เอา ใส่กันใส่เบ็ด เอาบรรยากาศ
โอเคครับพี่น้อง นี่ก็ได้ปักเบ็ดเรียบร้อยครับ ใส่เหยื่อไว้แล้ว เอาเสียบ ฮะ เป็นหยัง เอามันกินแล้วบ่ เฮ้ย แม่นบ่ ว้าย <laughs> พี่น้องได้ปลาเข็งน้อยแล้วครับ ใส่บ่าวหยองยกขึ้นนะ โอ้ย ได้ปลาเข็งน้อย เอาออก เอาออก โอ้ย หมานคักเลยครับ ได้ปลาเข็งน้อยตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ปลาเข็งจิลิต
โอ้ย ปลาเข็งน้อยวะที่นี่
ไว้ใส่ปลาคอ
สิเอาปลาคอมันมาได้ปลาเข็งน้อย โอ้ย
หลุดมือ ปล่อยมันละ
ฮะ
หลุดไปแล้ว
เนี่ย หลุดไปแล้ว มันจะไปกินฝั่งหุ่นติบัดทีนี้ <laughs> โอ้ย ครับพี่น้อง
หมานเลย
หมานแล้วครับ ได้ปลาเข็งน้อยแล้วครับ ตัวหนึ่ง
เฮ็ดแต่ดิ้นเด้อ แต่ปลาคอ
สิมาลุ้นเอาปลาคอ โอ้ย มาได้ปลาเข็งน้อย ครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามเบิ่งครับ คืนนี้เดี๋ยวประมาณจัก 2 ทุ่มเนาะบ่าวหยองเนาะ ค่อยออกมายามเบิ่งครับ ว่าสิหมานบ่ พี่น้อง ตอนนี้ก็เกือบ 2 ทุ่มแล้วครับ เดี๋ยวสิมายามเบิ่งเบ็ด โอ้ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชก่อน เปิดแสงก่อน เดี๋ยวมากับบ่าวหยองครับ เดี๋ยวมายามเบิ่งเบ็ดครับ ว่าสิหมานบ่ อาจสิได้ปลาเข็งน้อยอยู่ครับ
ทางเก่าเนาะ ตรงไปเนาะ
ฮะ
ทางไหนก่อน ทางเก่า ตรงไปเนาะ
ตรงไปก่อน ก็สิไปทางนี้ก่อน
ทางนี้ก่อน
ไปทางไหนก่อนดี
เอาทางนี้ก่อน
เออ
ไปดูดีกว่า
ใส่เนาะ อยู่บ่อนใดล่ะบัดทีนี้
เลาะๆ นี่แหละ
อ๋อ อยู่อีก
หม่องนี้นะ บ่แม่น
บ่แม่น อีกจักหน่อย หลงฮอดเบ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ นี่
เดี๋ยวคือเก่า
คือเก่า โอ้ย ใช่ ใส่ ใส่บ่ยอง อุ้ย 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 โอ้ คือ อุ้ย ปลา พี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยว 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 โอ้ นี่หยังนะ หยอง เอียน
หลุดแล้ว
เอียน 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 นั่น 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 นั่น
บ่แม่นงูนะ
จักบ่
โอ้โห หัวมัน
ฮะ เฮ้ย
แม่นมันหลุดหรือบ่
จักเด้อ
นี่ นี่ หัวมัน
เฮ้ย
หัวมัน
เออ เออ เออ
แม่นมันหลุดหรือบ่
จักเด้อ เด้อ
เอาหาง หัวจะเสียกันไปเลย
เอียนบ่
เอียน
เอียนครับพี่น้อง ปลาไหลครับ เอ้า มันเกี่ยวจังได๋บ่ยอง
ว่ามันกินจังได๋
กินจังได๋ล่ะ
โอ้ มันกำลังหลุด
กำลังหลุด โอ้ โอ้ ฮะ เฮ้ย นั่นหัวหาง
หัว หัว
ฮะ
หัว โอ้ มันกินกอเขากันหมด
อุ้ย พันกอเขาเลยครับพี่น้อง เอียนครับ ได้ปลาไหลตัวหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย จังได๋สิออกได้บ่ล่ะ ถอนต้นเขาบ่บัดทีนี้
เดี๋ยวฮู้ว่าเบ็ดมันติดหม่องใดเนี่ย สงสัยหางมันกิน อ้าว ไอ้เบ็ด
ใส่เบ็ด
บ่เกี่ยวกับ
มันหลุด มันหลุด
บ่
มันหลุดที่นั่น
นี่เดียว มันคือหมานแท้
เอา เดี๋ยวไว้ก่อน ใส่เบิ่งเบ็ด
นี่ มันเกี่ยวนี่
มันเกี่ยวอิหยังมาจังได๋วะ
มันปลาคอบ่
ฮะ
มันปลาคอบ่
เบิ่งเบ็ดเบิ่งที่นี่ ใส่เบ็ดไปจังได๋ โอ้ อันมากินเบ็ดเลยโยม
โอ้
แล้วมันไปเกี่ยวกับเขาแล้วมันหลุด
เออ
หลุด
ดี ดีนะนี่
โอ้ ดีได้มาพ้อพอดี
แต่คนหมาน
โอ้ คนหมาน <laughs> ใส่ไปอีกวันนี้ มื้อเสาร์ไม่ยาก
ใส่ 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 บอกเลยไม่มีผิดหวัง
เฮาบ่ได้เอาของอันนั้นมาใส่ บ่ได้เอาของมาใส่ปลาเนาะ
ก็ถือไปทางนี้ว่ะ แล้วตัว
เอาครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้มากับคนหมานครับ ได้เอียนตัวหนึ่งครับ เอียนกินเบ็ด หลุดพอดี ใส่อันนี้เสียบเอา
เนี่ย ขึ้นมา
โอ้หมานคักเลยบ่าวหยอง
อย่าปลาอย่าปลาปลามันสิบ่กินเบ็ด
ปลาสิบ่กินเบ็ดเดี๋ยวปลาสิตื่น นี่ครับได้เอียนครับพี่น้อง
เป็นไง
โอ้หมานคักบ่าวหยองมื้อนี้ <laughs> หมานเอียน
โอ้ คนมาเนาะ
มาคนหมานนี่
โอ้
โอ้ยแบตก็สิเบิด
เบ็ดสิเบิดเบ็ดตัวใดเบ็ดตัว
แบตตัวนี้
เปิดค่อยๆแล้ว ปลามันตื่น
ปิดไว้ก่อน ใส่แฟลช
เดี๋ยวปลาสิตื่น
เดี๋ยวใส่เหยื่อเสียบไปอีกครับพี่น้อง
โอ้เกิดคุ้ม
โอ้มา เบ็ดคันแรกก็ใส่จนก้อเข่าฝุ่นมุนอุยปุยแล้วพี่น้องเอ้ยฝุ่น
ไป
มันพันต้นเข่าซะต้นเข่าบ่ยองหักเบิดเลยทีนี้
มาสายกว่านี้บ่ได้เด้อ
มันมาสร้างก็นี่หลุด
มันบอก
บ่ได้กินเลยน้องพะยอง
ไปคนเด้อมัน
เอาจังได
นี่กันเลย
ใส่ในถุงนั่นติ
เก็บไว้นี่ก่อน เนาะ
เออเอาใส่ไว้นี่นะ
ไปหลุดได้ก็ไปหลุด
ไปยังเบิ่งอันไหน
หาพี่เด้
บ่ทางนี้บ่มี
บ่
คุณยังไปอีกจังหน่อย
พอหาพี่ก็ได้เดินมาเอาดิ
แม่นบ่เออ
ไปอีกโอ้เนี่ยเหลือ ยังบ่ดิ้น
ครับเดี๋ยว ตามเบิ่ง คันต่อไปครับพี่น้อง
เหลือ คนไปไว้
โอ้ยหลุดปากแผลบ่ยอง
เกี่ยวคือกัน
ตัวนี้
ว่าแต่หลงไม่ยังหลงบุญน่ะมันหลุดเลย
หลุดเบ็ดใหญ่โพดบ่
บ่ปลาเข็ง
สงสัยปลาเข็งมากินตีนี่ปลาเข็งหน่อย <laughs> โอ้สงสัยปลาเข็งหน่อยมากินครับพี่น้องเอ้ย
เข็งหน่อย
มันไปพันต้นเขาหน่อยเดียว อ่ะครับ เดี๋ยวเบิ่งคันต่อไปครับพี่น้องลุ้นในกันว่าสิหมานบ่หมาน มันลุ้นมันลุ้น จะได้ปลาคอใหญ่ไปต้มบ่คืนนี้ นี่แหละแถวนี้แหละไป เห็นบ่ เป็นยังไง เหยื่อเบิด
คือปลาเข็งฮะ
ฮะ เหยื่อเบิด
เบิดเนี่ย
โอ้ปลาเข็งกินแท้
นะปลาเข็งแล้วนี้ก่อน
ตัวนี้ดิ
คิดว่า
นี่ติดบ่เนาะ โอ้ยเหยื่อเบิดคือกัน
นี่ว่าเดี๋ยวใส่ไง ใส่ให้สองตัวเลย
เหยื่อ ฮะ
ไปเพิ่มสอง
เกือบสอง มันจะได้กินให้อิ่มเลยเนาะ
จะเลี้ยงมันให้ไง
โอ้ <laughs> เลี้ยงมันให้ใหญ่ก่อน
<laughs> เลี้ยงมันให้ตัวใหญ่ก่อน
แต่ว่าได้เอียนตัวหนึ่งก็คุ้มค่าแล้วครับพี่น้อง คืนนี้ โอ้ย คืนแรกที่ออกมาใส่เบ็ด ฤดูกาลแรกครับนี่
เดี๋ยว
มากับบ่าวหยองนี่หมานคักเลย จังไดก็ฝากติดตามกดไลค์กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้อาจสิบ่ค่อยได้ลงคลิปครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดครับ เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดี <laughs> โอ้ แต่ละคนก็รู้สึกว่าหนักหนาสากรรจ์คือกันครับพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้ทุกคน
จังไดก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ มา โอ้ เหยื่อเบิดอีกแล้ว
บ่เป็นหยัง ใส่
เอาใส่เผื่อไว้ให้มันกินใหม่
มันอิ่มไปเลย
สงสัยปลาหน่อยมากินเนาะ
ปลาเข็งน้อย
ปลาเข็งน้อยแท้แหละ
เออ ปลาเข็ง
นี่ครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเฮาครับ กับการใส่เบ็ดอยู่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย
ม่วนกุ๊บ
ม่วนกุ้มทีบแล้วครับ
นอนเฝ้า เฝ้าไก่
นอนเฝ้าไก่ อยู่ในเมืองในบ้านก็โควิดหลายอุบาทว์ครับพี่น้อง
ย้านบ่หวิด
ย้านบ่หวิดอยู่นี่ <laughs> บ่าวหยองว่าย้านบ่หวิดอยู่ จังใดก็ต้องหวิดแหล้วเนาะ
ดูแลสุขภาพดี
เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งครับพี่น้อง คลิปนี้อาจสิยาวแน่ครับ
เนี่ยเลย
เฮ้ย สูตรใส่เหยื่อบ่นี่
สูตรผมเด้อครับ
โอ้ สูตรบ่าวหยอง
สูตรเฮ็ดหา สูตรสีถั่วแดงครับ
สูตรเฮ็ดหา เหยื่อไส้เดือนครับพี่น้อง
ดิ้นเด้อ
ให้มันดิ้นดิ้น เดี๋ยวปลา ปักให้อยู่เด้อ เดี๋ยวปลาค่อใหญ่มางับไปเลย
อย่าบอกแฮง ปลามันสิตื่น
โอ้ อย่าบอกแฮง เดี๋ยวปลาสิตื่น ไป โอ้ บรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้อง เสียงเขียดฮ้อง อันนี้เหยื่อเบิดครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวหยองเสียบใหม่ครับ น่าสิเป็นพวกปลาหน่อยๆ มากินครับ
ตอด ปลาตอด
ปลาตอดมาตอดกินเหยื่อจนเบิดครับ เดี๋ยวเสียบไว้ใหม่ครับ เดี๋ยวมื้อเช้าเฮามาเบิ่งเนาะ บ่าวหยอง
มื้อเช้ามาย่าง
มื้อเช้านี่ตี 4:50 หรือตี 5:50 ดี ตี 5:60
5:60
ตี 5:60 บ่มา โอเคครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งว่าสิได้บ่ทางนี้ โอ้ เสียงเขียดอีโม
โอ้ ห้อยบื้นเลย
ฮะ ห้อยปลาบื้นบ่ ของอีกแล้วครับ ของอีกแล้ว แต่หลุดปาก
หลุดปากแล้ว
หลุดปากอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้
ธรรมศาสตร์ครับ
มันเป็นจังไดเนาะ มันกระโดดสวบหลุดปากบ่
มันดึง มันดึง
มันดึงจนหลุดเนาะ
มันซิด มันซิด
มันซิด
เวลามันกินมันซิดเลย
โอ้ ท้องฮ้องแล้ว เฮ้ย มายัง ฮะ อิหยังนี่ อู้ เดี๋ยว พี่น้องมาลุ้นด้วยกันครับ ว่าสิอยู่ปะ อยู่ อยู่ บ่าวหยอง ดึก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 
เดี๋ยว เดี๋ยว มันเป็นหยัง
มันเป็นหยัง มันเป็นงูเหอะปลา
งูปลา
ใจเย็น ใจเย็น
เดี๋ยวหามันก่อน
ฮะ
ดูดิ
เอาละครับเดี๋ยวลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง ใส่ มันหลุดแล้วบ่
นี่
ไปจังได มันดิ้นอยู่บ่
ดิน
ดิ้นอยู่แม่นบ่
โอ้โห ตกใจด้วยเนาะ
ปลาดุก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 
ดู
ฟิตดุกครับพี่น้องได้ปลาดุกได้ปลาดุกครับพี่น้องนี่
โอ้
ได้ปลาดุกหนึ่งตัว
โหตกใจกับตะมู
เอาหยองมาแต่งู ครับพี่น้องได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับนี่
ทางเอียนแลนเลย
เอา
ทางเอียนทางเอียน
ฮะ
ทางเอียน
เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวก่อน
ฮะ เอาไว้นี่ก่อนเป็นยัง
เอาตัวนี้ก่อน มันใส่คุเลยวะ
มันสิโดดออกบ่ล่ะบ่ได้เอาของมานำ
อ๋อเดี๋ยวเสียบไว้นี่ก่อนไปย่ำก่อน
นี่เอาเสียบมันขี้ดินไว้ก่อน เดี๋ยวพยายามกลับมาค่อยมาเสียบเนี่ยตัวนี้ อ่ะครับพี่น้องได้ปลาดุกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาลุ้นอันต่อไปครับ
ปลาดุก
ปลาดุกหน้าแบบโอ้ปลาดุกธรรมชาติด้วยครับนี่ นี่ดิ อยู่แถวนี้บ่
เนี่ยโอ้โห บนหัวเบ็ดเลย
นี่แถวนี้นะ โอ้หมานอยู่หมานอยู่เอ้าตัวนี้เป็นยังไง
คนหมานฮะ
มาก็บ่อหยองนี่หมานครับพี่น้อง เหยื่อเบิดอีกแล้วตัวนี้เหยื่อเบิดบ่
สิว่าเต็มของ
<laughs>
ต้องคุยเลย
อย่าคุยอย่าคุย
เต่าใส่สองเต่าใส่เลย
เป็นยังเราเบ็ดเพิ่มอีกบ่
เราเพิ่มครับเบ็ดที
โอ้ใส่แบบ2 3 9นี่ต่อคันเลย
3 9ขั้น
3 9คันโอ้
ใส่ขัวใส่ขัว
ใส่ขัวใส่ขัว
มันได้มันบ่กินเท่ากับง่ายมอง
ว้า ครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นในกันครับว่าสิหมานได้จักโตครับมื้อนี้
ถ้ามันอยู่ก่อน
โอ้ยมันดึงจนหลุด ดึงจนหลุดครับพี่น้องโอ้หลุดหลายคันแล้วเนาะ
หลาย
หลุด 3-4 คันแล้วครับพี่น้อง
หอมปากหอมคอ
กินแล้วก็สลัดจนหลุดเลยครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับค่ำคืนนี้ได้2ตัวครับ
มันอยู่
นี่ครับหมานอยู่ครับหมานอยู่
ขอบคุณ
ได้ปลาดุกครับนี่
พี่ดุก
ปลาดุกกับ
แก้ว กับเอียน
กับเอียนครับพี่น้อง
ยังแบตเบิด
แบตเบิดโอเคครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับผม
เข้าไปฮะ
โอ้สวัสดีครับ